แดนมหัศจรรย์ของฮาซัน เรื่องมณิศา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ภาพ รติมัย หงส์วิสุทธิกุล เช้าวันหนึ่งที่หมู่บ้านไดโนโหฮิว บึกซ่า จี๊ดจ๊าด หนุงหนิง ติ๊ดตี่ แจ๋วแหวว โป้งเหน่ง และนิ้งหน่อง พบเด็กชายคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่ที่ชายหาดของหมู่บ้าน เกิดพายุหนักทีไร มีชาวต่างถิ่นหลงมาทุกทีเลย หนุงหนิงพูด เมื่อเด็กชายรู้สึกตัวและหายตกใจจึงเล่าว่า ฉันชื่อฮาซัน เมื่อคืนมีพายุฝนรุนแรงมาก จนฉันตกจากเรือแล้วมาเจอพวกเธอนี่แหละ เธอจะไปไหนหรอ ป๋งเหน่งถาม ไม่รู้สิ ฉันแค่อยากเห็นที่แปลกๆ ก็เลยแอบขึ้นเรือท่องเที่ยว แต่ตอนนี้ฉันคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านแล้ว เด็กชายสะอื้น ไม่ต้องร้องไห้นะ ติดตี่ปลอบ ที่นี่มีทางออกวิเศษ แค่เธอนึกถึงที่ที่ชอบที่สุดในโลกของเธอ แล้วก้าวออกไปก็จะถึงที่นั่นทันที ฮาซันนิ่งคิด เขานึกไม่ออกว่าชอบที่ไหนมากที่สุด พ่อเคยบอกว่าบ้านเราเป็นแหล่งถ่านหิน ถิ่นหอยเก่า เขาตระหง่าน ทานสวย รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน สวรรค์เกาะพีพี ฮาซันจำได้ขึ้นใจ โอ้โห ฟังดูน่าสนุกชะมัดเลย บึกซ่าบอก งั้นพวกเราไปเที่ยวบ้านฮาซันกันเถอะ เมื่อทั้งหมดก้าวพ้นทางออกวิเศษ ต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้า ที่นี่ต้องเป็นถิ่นหอยเก่าที่ฮาซานพูดถึงแน่ๆเลย นิ้งหน่องบอกอย่างตื่นเต้น ขอต้อนรับสู่จังหวัดกระบี่จ้า ที่นี่คือสุสานหอย มีอายุประมาณ 40 ล้านปี พี่ชื่ออันดา เป็นมัคคุเทศก์ฝึกหัด ยินดีพาเที่ยวจ้ะ พี่ผู้หญิงทักทายอย่างเป็นมิตร พอได้ยินคำว่ากระบี่ ฮาซันก็กระโดดตัวลอย ใช่แล้ว บ้านฉันอยู่ที่นี่แหละ น้องๆมาจากไหนกันจ๊ะ พี่อันดาถาม ฮาซันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง บ้านผมอยู่ใกล้ทะเลครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหน ไม่เป็นไรจ้ะ พี่จะพาพวกเราไปแวะเที่ยวที่ต่างๆ เผื่อฮาซันจะเจอทางกลับบ้านนะ พี่อันดาพูด ก่อนออกเดินทาง พี่อันดาเตรียมของที่จำเป็นให้เด็กๆ รับรองว่าได้ใช้ทุกอย่างแน่นอนจ้ะ สองข้างทางมีสวนปาล์มสลับกับสวนยางพารา ที่นี่เพาะปลูกปาล์มเหมือนกลอนที่ฮาซันท่องเลย เป็นเส้นทางที่สวยงามและร่มรื่นจริงๆ สถานที่แรกที่พี่อันดาพามาคือ เกาะพีพี เพชรเม็ดงามแห่งทะเลอันดามัน โอ้โห น้ำใสแจ๋วเลย ทรายก็ขาวละเอียด แจ๋วแหววร้องอย่างตื่นเต้น ใส่ห่วงยางก่อนลงเล่นน้ำนะจ๊ะ พี่อันดาเตือน จุดหมายต่อไปคือหมู่เกาะลันตา พี่อันดาเล่าว่า หมู่เกาะลันตา มีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใส ล้อมรอบด้วยแนวปะการัง เป็นเกาะที่สวยงาม และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยล่ะจ้า แถมวันนี้เป็นวันพิเศษ เราจะได้ดูพิธีลอยเรือชาวเลของชาวเกาะลันตาด้วย เที่ยวกันจนหิว พี่อันดาจึงพาเด็กๆมาที่ร้านอาหารท้องถิ่นแห่งหนึ่ง โอ้โห ผักน่ากินจังเลย
บึกซ่าตาโตเมื่อเห็นถาดผักสด
นี่อะไรคะ หนุ่งหนิงถาม หอยชักตีน ฮาซันตอบ อร่อยสุดๆ จี๊ดจ๊าดเคี้ยวตุ้ยตุ้ย เด็กๆกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ฮาซันกินอาหารที่แต่ก่อนไม่เคยยอมกิน เขาเพิ่งรู้ว่าผักพื้นบ้านเหล่านี้อร่อยและไม่ขมอย่างที่คิด ใบเหลียงผัดไข่ที่เขาเคยร้องยีก็กลายเป็นอาหารจานโปรดแทนข้าวเหนียวไก่ทอดไปแล้ว จากนั้นเด็กๆก็มานั่งดูลิเกป่า ซึ่งหาดูได้ยากมาก เมื่อเสนาซึ่งเป็นตัวตลกไม่สวมเสื้อออกมาเต้นส่ายพุง ฮาซันหัวเราะเสียงดังกว่าเพื่อน พอดูลิเกจบ พี่อันดาก็พาเด็กๆมาที่พิพิธภัณฑสถานวัดคลองท่อม ที่นี่เราจะได้ย้อนเวลาไปเที่ยวอดีตเมื่อหลายพันปีก่อน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะได้เห็นสิ่งของที่มีอายุตั้ง 2,000 กว่าปี ฮาซันพูดอย่างตื่นเต้น จุดหมายต่อไปคือสระมรกต สระน้ำกลางป่าที่มีน้ำใสเป็นสีเขียวอมฟ้า ระหว่างเดินไป ฝนก็โปรยปลายลงมา พวกเราได้ใช้เสื้อกันฝนแล้ว ป๋งเหน่งหยิบเสื้อกันฝนออกจากเป้ น้ำใสน่าเล่นจังเลย ฉันลงแล้วนะ
บึกซ่าทำท่าจะกระโดด
อย่านะ จี๊ดจ๊าดร้องห้าม โน่น อ่านป้ายซะก่อน แล้วพี่อันดาก็พาไปที่น้ำตกร้อนสะพานยูง เด็กๆได้แช่น้ำแร่ธรรมชาติอุ่นสบาย ท่ามกลางแมกไม้อันร่มรื่น ห้ามใช้สบู่หรือยาสระผมนะจ๊ะ เพราะจะทำให้น้ำเสีย พอหายเหนื่อยแล้ว เราค่อยไปเที่ยวถ้ำกันต่อ พี่อันดาบอก พี่อันดาพาเด็กๆลงเรือคายักที่อ่าวลึก เพื่อไปเที่ยวถ้ำลอดและถ้ำผีหัวโต เมื่อถึงถ้ำผีหัวโต เด็กๆต้องใช้ไฟฉายส่องดูภายในถ้ำ มีรูปวาดตรงนี้ด้วย แจ๋วแหววตะโกนบอก บริเวณใกล้กันนั้น มีอุทยานแห่งชาติ ธารโบกขรณี และท่าปอมคลองสองน้ำ ซึ่งเป็นสถานที่ที่งดงามอย่างน่าอัศจรรย์ มีธารน้ำใสจนมองเห็นรากไม้ และแวดล้อมด้วยพันไม้เขียวขจี ฮาซันเจอที่ไหนคล้ายที่บ้านบ้างหรือยังจ๊ะ พี่อันดาถาม ยังเลยครับ ฮาซันตอบ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยววัดกันนะ ไปขอพรพระให้เจอบ้านของฮาซันเร็วๆ พี่อันดาพาเด็กๆมาเที่ยววัดถ้ำเสือ ซึ่งในอดีตเคยเป็นถ้ำและเชื่อกันว่าเคยมีเสืออาศัยอยู่ พี่อันดาพาเด็กๆมาที่อ่าวนาง มีเรือจอดอยู่ริมหาดหลายลำ นั่นเรือหัวโทง เหมือนเรือของพ่อเลย พ่อจ๋า ฮาซันร้องอย่างดีใจ ฮาซัน พ่อตามหาลูกจนทั่วเลย พ่อของฮาซันวิ่งมากอดลูกไว้แนบอก ในที่สุด ฮาซันก็กำลังจะได้กลับบ้านที่ชุมชนเกาะกลาง ชุมชนมุสลิมที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย และใกล้ชิดธรรมชาติ พ่อของฮาซันอาสาพาเด็กๆไปเที่ยวเกาะในบริเวณอ่าวนาง พี่อันดาจึงขอตัวกลับ ลาก่อนจ้า เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ เด็กๆแวะเล่นน้ำที่เกาะปอดะ เกาะไก่ เกาะหม้อ เกาะทับ เดินเล่นที่ทะเลแหวก ปีนเขาที่หาดไร่เลตะวันออก และเล่นน้ำต่อที่หาดไร่เลตะวันตก ที่นี่รวยเกาะจริงๆเนอะ จี๊ดจ๊าดพูด บ้านของเธอทั้งสวยงามและสนุก เหมือนแดนมหัศจรรย์เลย หนุ่งหนิงพูดขึ้น ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าบ้านของฉันน่าอยู่แค่ไหน ฮาซันยิ้มสุขใจ มันช่างงดงามและดีมากจริงๆ
บึกซ่าพูดบ้าง
งดงามและดีงาม เหมือนความหมายของชื่อฉันไง ฮาซันบอกอย่างภาคภูมิใจ ก่อนลาจากกัน นิ้งหน่องหยิบสมุดกับดินสอขึ้นมาจากกระเป๋า ฉันจะบันทึกเรื่องราวทั้งหมดลงในสมุดเล่มนี้ นิ้งหน่องบอก งั้นฉันจะวาดแผนที่ของการเดินทางครั้งนี้นะ แจ๋วแหววพูดบ้าง พวกเราจะกลับมาที่นี่อีก เพราะกระบี่มาครั้งเดียวไม่เคยพอ